นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะตังพุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามิอิมินา สักกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามิ หลังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวะตังวิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ พุทธังอายุวัฒนังชีวิตังยาวานิพพานังสนังยามิธัมมังอายุวัฒนังชีวิตังยาวานิพพานังสนังกัจฉามิ สังฆังอายุวัฒนังชีวิตังยาวานิพพานังสนังยามิทุติมปิพุทธังอายุวัฒนังชีวิตังยาวานิพพานังสนังกัจฉามิทุติธัมมังอายุวัฒนังชีวิตังยาวานิพพานังสนังกัจฉามิ ทุติมปิสังฆังอายุวัฒนังชีวิตังยาวานิพพานังสนังกัจฉามิ ตาติมปิพุทธังอายุวัฒนังชีวิตังยาวานิพพานังสนังกัจฉามิ ตาติมปิธัมมังอายุวัฒนังชีวิตังยาวานิพพานังสนังกัจฉามิ ตาติมปิสังฆังอายุวัฒนังชีวิตังยาวานิพพานังสนังกัจฉามิพุทธังอธิฐามิธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสนังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสโกโอปนายโกปัจจตังเวนทิตาภูวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีกิจปันโนภะคะวะโตสังโฆยะทิตังจตาริปุริสยุคานิ อัตตปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนยอโยอัญชรีกรณีโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสาติ อติอุณหิสวิทโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตตหิตัตตายะตังตวังกนะหิเทวตาปริวัชเชราชชาเชอมนุเสหิ ปาปะเกพยเกนาเควิเสภูเต อากาละมะละละเนนวาสัพพสมามันมามุตโตตเปตวากาเลมาลิตังตเสวะอานุภาเวนะโหนตุเทโวสุขีสัทธาสุตตสีรังสมาทายะธัมมังสุเทระยังทะเลตเสวะอานุภาเวนะโหนตุเทโวสุขีสัทธาลิขิตังกิติตังภูตังธารานังวัตนังกดุงปริสังเททนังสุตวัตตัสสะอายุภวัตตติติ นะโมเมสัพพเทวนังสัพพะกหาจเทวนังสุริยัญจะภวุจจะจะสสิปุมโมจเทวานัง อุตโตเรลาภังภวิสติเกโวสุกโรจะมหาลาภังโสโลลาหูเกตุจะมหาลาภังสัพพพยังวินาสันติสัพพทุกังวินาสันติสัพพโลกังวินาสันติลักขณาอหังมันทามิสัพพทาสัพพเทวามังปารยันตุสัพพทาเอเตนะมังคระเตเจนะสัพพะโสถีภวันตุเม ปุริตโพโพธิสัมกาเลนิพพุตัง วัตตจาติยังยัสสะเตเชนะทาวคีมหาสตังเวทยิเถระสสารีปุตตสโลกานาเถนะภาสิตังกปตายมหาเตจังปริตันตัมปนามเหปุรินตโพโพธิสัมกาเลนิปตังวัตตจาติยังยัสสะเตเทนะทาวคีมหาสตังวิวัตยิเถระสสารีปุตตสโลกานาเถนะภาสิตังกปตายมหาเตจังปริตันตัมปนามเห ปุรินตโพโพธิสัมกาลีนิปนังวัฏยาติยังยัสสะเตชนะทาวคีมหาสตังวิวัจยิ เถระสสารีปุตตสาโลกานาเถนะภาสิตังกปตายมหาเตจังปริตันตัมปนามเห ปุรินตโพโพธิสัมกาเลนิปนังวัฏดาติยังยัสสะเตเชนะทาวคี มหาสตังวิวัจยิเถระสสารีปุตตสาโลกานาเถนะภาสิตังกปตาย มหาเตจังปริตันตัมปนามเห ปุรินตโพโพธิสัมกาเลนิปตังวัฏจาติยังยัสสะเตเชนะทาวคิมหาสตังวิวัจยิเถระสสารีปุตตสาโลกานาเถนะปฏิตังกปัจจยิ มหาเตชังปฏิตันตัมปนามเหปุรินตโพโพธิสัมกาเลนิปนังวัฏจาติยังยัสสะเตชนะทาวคิมหาสตังวิวัจยิ เถระสสารีปุตตสาโลกานาเถนะปฏิตังกปัจจยิมหาเตชังปฏิตันตัมปนามเห ปุรินตโพโพธิสัมกาเลนิปนังวัฏจาติยังยัสสะเตเชนะทาวคิ มหาสตังวิวัจยิเถระสสารีปุตตสาโลกานาเถนะปฏิตังกปัจจยิ มหาเตชังปฏิตันตัมปนามเห ปุริตโพโพธิสัมกาเลนิปทังวัฏจาติยังยัสสะเตเชนะทาวคิมหาสตังวิวัจยิเถระสสารีปุตตสาโลกานาเถนะปฏิตังกปัจจยิ มหาเตชังปริตันตัมปนามเหปุรินตโพโพธิสัมกาเลนิปทังวัฏจาติยังยัสสะเตเชนะทาวคิ มหาสตังวิวัจยิเถระสสารีปุตตสาโลกานาเถนะปฏิตังกปัจจยิมหาเตชังปริตันตัมปนามเห ปุรินตโพโพธิสัมกาเลนิปนังวัฏจาติยังยัสสะเตเชนะทาวคิ มหาสตังเวทยิเถระสสารีปุตตสาโลกานาเถนะภาสิตังกปตยิมหาเตชังปริตันตัมปนามเห ปุริตโพโพธิสัมภาเลนิพพันนังวัตดาติยังยัสสะเตเชนะทาวคิมหาสตังวิวัจยิเถระสสารีปุตตสาโลกานาเถนะภาสิตังกปตยิมหาเตชังปริตันตัมปนามเห ปุริตโพโพธิสัมกาเลนิพพันนังวัตดาติยังยัสสะเตชนะทาวคิ มหาสตังวิวัจยิเถระสสารีปุตตสาโลกานาเถนะภาสิตังกปตยิมหาเตจังปริตันตัมปนามเห ปุริตโพโพธิสัมกาเลนิปนังวัฏยาตยังยัสสะเตเตนะทาวกิมหาตตังวิวัจยิเถระสสารีปุตตสาโลกนาเถนะปาติตังกปัจจยิ มหาเตตังปริตันตัมปนามเหปุรินตโพโพธิสัมกาเลนิปนังวัฏยาตยังยัสสะเตเตนะทาวกิ มหาสตังวิวัจยิเถระสสารีปุตตสาโลกนาเถนะปาติตังกปัฏฐยิมหาเตตังปริตตัมมนามเห ปุรินตโพโพธิสัมภาเลนิปนังวัฏจติยังยัสสะเตเตนะทาวกิ มหาสตังเวจยิเถระสสารีปุตตสาโลกนาเถนะ ภาสิตังกัปปตายิมหาเตจังปริตันตัมมนามเห ปุริตโพโพธิสัมภาเลนิปนังวัฏยาติยังยัสสะ เตเชนะทาวคีมหาสตังวิวัจยิเถระสสารีปุตตสโลกนาเถนะภาสิตังกปัจจายิมหาเตจังปริตตัมมนามเห ปุรินตภูโพธิสัมกาเลนิพพตังวัฏฏาเทยังยัสสเตเทนะ ทาวคิมหาตตังวิวัจยิเถระสสารีปุตตสโลกนาเถนะภาติตังกปัจจยิมหาเตจังปริตันตัมปนามเห ปุรินตภูโพธิสัมภาเลนิพพตังวัฏฏาเทยังยัสสเตเทนะ ทาวคิมหาตตังวิวัจยิเถระสสารีปุตตสโลกนาเถนะ ภาสิตังกปัจจยิมหาเตจังปริตันตัมปนามเห ปุรินตภูโพธิสัมภาเลนิพพตังวัฏยาเทยังยัสสเตเชนะทาวคิมหาสตังเวจยิเถระสสารีปุตตสโลกนาเถนะภาสิตังกปัจจยิมหาเตจังปริตันตัมมนามเห ติวาคพะโทพุทธังสานุมะวะเตถาสัตถิระสามะ ธัมสริปุโรตนุตอะทูวิกโลโตตะสุโนปันสัมนะระจะชาวิโทพุทธสัมมาสัมหังระอวาคะพะโสปิติอิ ติวาคะพะโทพุทธังสานุตมะวะเตถาสัตถินะสามะ ธัมสริปุระปุโรตะ นุตอะทูวิกโรโตคะสุโนปันสัมนะระจะชาวิโทพุทธสัมมาสัมหังระอวาคะพะโทโสปิติอิ ติวาคะพะโทพุทธังสานุตมะวะ เทสาสัตถิระสามะธัมมะ สริปุโรตะ นุตอะทูวิกโรโตจะคะสุโนปันสัมนะระจะชาวิ โทพุทธสัมมาสัมหังระอวาคะพะโทโสปิติอิ พุทโธอรหังอรหังพุทโธท้าวเวสสุปันโนพุทโธอรหังอรหังพุทโธกัมมะโตเมตตังกัมมะพันธนังชีวิตัง ให้ไปจุติให้ทุกชีวิตจงไปผุดไปเกิดเถิดพุทโธอรหังอรหังพุทโธท้าวเวสสุปันโนพุทโธอรหังกัมมะโตเมตังกัมมะพันธนังชีวิตังให้ไปจุติให้ทุกชีวิตทุกวิญญาณจงไปผุดไปเกิดเถิดพุทโธอรหังอรหังพุทโธท้าวเวสสุปันโนพุทโธอรหังกัมมะโตเมตังกัมมะพันธนังชีวิตังให้ไปจุติให้ทุกชีวิตทุกวิญญาณจงไปไปผุดไปขุดเกิดเถิดอิปิโสภควาพระที่จเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติโสภควา พระจันทร์เทวาวิญญาณสัมปันโนอิติโสภควาพระอังคารเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติโสวา พระพุทธเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติโสภควาพระฤหัสเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติโสภควาพระศุกร์เทวาวิญญาณสัมปันโนอิติโสภควาพระเสาร์เทวาวิญญาณสัมปันโนอิติโสภควาพระราหูเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติโสภควาพระเกศเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติโสภควา อิติปิโสภควาสัมมาพุทสัมพุทโธอิติโสภควาวิชาจารณสัมปันโน อิติโสภควาสุคโตอิติโสภควาโลกวิทู อิติโสภควาอนุตตโรปุริสธรรมสารถิอิติโสภควาสัทธาเทวมนุสนังอิติโสภควาพุทโธอิติโสภควาภควาภควาติ อิติปิโสภควา พระอาทิตย์เทววิญญาณสัมปันโนอิติโสภควาพระจันทร์เทววิญญาณสัมปันโนอิติโสภควาพระอังคารเทววิญญาณสัมปันโนอิติโสภควา พระพุทธเทววิญญาณสัมปันโนอิติโสภควาพระพฤหัสเทววิญญาณสัมปันโนอิติโสภควาพระศุกร์เทววิญญาณสัมปันโนอิติโสภควาพระเสาร์เทววิญญาณสัมปันโนอิติโสภควาพระราหูเทววิญญาณสัมปันโนอิติโสภควาพระเกศเทววิญญาณสัมปันโนอิติโสภควา อะระหังอิติโสภควาสัมมาสัมพุทโธอิติโสภควา วิชาจนะสัมปันโนอิโสภควาสุคโตอิโสภควาโลกวิทูอิติปิโสภควาอนุตตโรปุริสธรรมสารถิอิติโสภควาสัทธาเทวมนุสนังอิติโสภควาพุทโธอิติโสภควาภควาภควาติ อิติโสภควาพระอาทิตย์เทววิญญาณสัมปันโนอิโสภควาพระจันทร์เทววิญญาณสัมปันโนอิโสภควาพระอังคารเทววิญญาณสัมปันโนอิโสภควาพระพุทธเทววิญญาณสัมปันโนอิโสภควาพระพฤหัสเทววิญญาณสัมปันโนอิโสภควาพระศุกร์เทววิญญาณสัมปันโนอิโสภควา พระเสาร์เทววิญญาณสัมปันโนอิโสภควาพระราหูเทววิญญาณสัมปันโนอิโสภควาพระเกศเทววิญญาณสัมปันโนอิโสภควา อรหังอิติโสภควาสัมมาสัมพุทโธอิติโสภควาวิชาจนะสัมปันโนอิติโสภควาสุคโตอิติโสภควาโลกวิทูอิติโสภควาอนุตตโรปุริสธรรมสารถิอิติโสภควาสัทธาเทวมนุสนังอิติโสภควาพุทโธอิติโสภควาภควาติอิทังเมยตินังโหนตุสุขิตาโหนตุตติโย ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมกรรมใดที่กระทำแก่ผู้ใดในชาติใดๆก็ตามขอให้ข้าพเจ้ากรรมนายเวรจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันเลย แม้แต่กรรมใดๆที่ทำแก่ข้าพเจ้าก็ตามข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้นยกถวายแด่พระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานเพื่อจะไม่ได้มีเวรมีกรรมต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าครอบครัวบุตรหลานตลอดจนวงศาคณาญาติและผู้มีอุปการะ คุณของข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีมีความสุขที่ชอบ ด้วยเถิดอายุร่ำรวยสุขเงินทองไหลมาเทมาสาธุสาธุสาธุ สัพเพสัตตาอเวราโหนตุสัพเพสัตตาปยาหนปัจจาโหนตุอนิกาโหนตุสุขีอัตนังปริหารันตุอนิอหังสุขโตโหมิอหังนิพุทโธโหมิอหังอเวโรโหมิอหังอปโยปโจโหมิสุขีอัตนังปริหารามิ อิทังเมยาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุยามาตาปิตโร อิทังเมยาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุยาตโย อิทังเมคุรุอุปจาริยังโหนตุสุขิตาโหนตุคุรุอุปจาริยา อิทังสัพพะเทวตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวา อิทังสัพพะเปตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตา อิทังสัพพะเวเรนังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรี อิทังสัพพะสัตตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันด้วยกันเถิดสาธุสาธุสาธุ